ชาวอโศกย่อมยืนยันว่าการงดฉันเนื้อสัตว์เสียได้เป็นบุญกว่า การฉันเนื้อเป็นทางมาแห่งบาปมากมายหลายแง่หลายเงื่อน และที่ชาวอโศกต้องเน้นอย่างแรงหรือว่าพากันเคร่งอย่างเร่งรีบ ในมังสวิรัติ โดยเฉพาะในกาละบ้านเมืองเยี่ยงปัจจุบันนี้ ก็เพราะ เพื่อช่วยสังคมมนุษย์ที่ทรุดโทรมแล้วอย่างมากเป็นการด่วน สี่เหตุผลใหญ่ๆที่จริงมีเหตุผลอื่นอีกกว่าสิบประการเดี๋ยวอาตมาจะอ่านเหตุผลอื่นในตอนท้ายตอนนี้เอาขอเหตุผลสี่ข้อก่อนคือ ทางด้านกายภาพหรือด้านวัตถุธรรมก็มี หนึ่ง ช่วยเศรษฐกิจให้ดีขึ้นทั้งตนและทั้งสังคมประเทศชาติ สอง ช่วยสุขภาพให้ดีขึ้นเป็นกำลังของสังคมประเทศชาติ อันนี้ทางด้านกายภาพ ทีนี้ทางด้านจิตภาพหรือทางด้านจริยธรรม ก็มี สาม ส่งเสริมความเมตตายิ่งยิ่งขึ้น ในจิตวิญญาณของมนุษย์ เพราะทุกวันนี้มันแล้งเมตตากัน จนมีแต่อำมหิตโหดร้ายรุนแรงอย่างออกหน้า เห็นเห็นรู้รู้กันอยู่จงจงแจ้งแจ้ง ทั้งอำมหิตโหดเหี้ยมกันอย่างซ่อนแฝงอำพรางเยียบเย็น ดุเดือดยิ่งเหลือเกินในสังคมมนุษย์ โดยเฉพาะปัญญาชน ชนชั้นปัญญาชน สี่ เป็นการตัดกิเลสล้างอุปทาน ในวงเล็บความยึดติด โดยตรงโดยเฉพาะ สำหรับผู้ได้ตั้งตนฝึกฝนหรือสมาทานมังสวิรัติ แล้วปฏิบัติได้เป็นสติปัฏฐานถูกต้องตามแบบอย่างพุทธวิชา อันนี้คือเหตุผลใหญ่ๆที่ต้องเคร่ง ที่เรียกว่าเคร่งและต้องเร่งทำกัน มันเป็นการช่วยสังคมมนุษย์และประเทศชาติกันเป็นการรีบด่วนอย่างนี้
โพธิกิจเร่งด่วนที่พ่อครูดำริไว้ เริ่มต้นที่อาหารเจ หรืออาหารมังสวิรัติฟังดูแล้วจะไปช่วยแก้ไขปัญหาสังคมของมนุษยชาติที่กำลังทรุดโทรมเลวร้ายนี้ได้อย่างไร ฟังดูแล้วจะไปช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นอย่างไร ฟังดูแล้วจะช่วยสุขภาพของคุณให้แข็งแรงขึ้นได้อย่างไร ฟังดูแล้วจะช่วยให้สิ่งแวดล้อมหรือโลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร ฟังดูแล้วจะสร้างเมตตาธรรมให้เกิดในตัวคุณได้อย่างไร คำตอบนั้นอยู่ที่ตัวของท่านทุกคนที่พร้อมจะเริ่มต้นละเว้นเลือด เนื้อ ชีวิตของสัตว์มาเป็นอาหาร เรามาเป็นมนุษย์กินพืชผักเพื่อสร้างมหากุศลในการปลดปล่อยชีวิตสัตว์ทั้งปวง หนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิต รอดตาย